ครับพี่ต้นชวนชิมนะครับวันนี้พี่ต้นชวนชิมจะพามาดูแปลงที่ดินนะครับ4ไร่2งาน65ตารางวาตำบลวังหว้าอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแปลงนี้นะครับคุณลูกค้าสวยงามมากนะครับอยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายนะครับเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ดินกันนะครับ ครับเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเดี๋ยวมีทางเข้านะครับทางเข้าลงมาจากตรงที่เห็นตรงนั้นนะครับ คุณลูกค้าเป็นถนนคอนกรีตเราลึกเข้ามาเนี่ยประมาณแค่300เมตรเท่านั้นนะครับก็จะมีคูน้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนะเป็นทางสาธารณะจ้าคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตดูนิดหนึ่งจะได้เห็นกันนะครับ อ่ะเราเข้าไปเดินดูกันเลยทางสาธารณะนะครับเข้าถึงพื้นที่เลยนะจ๊ะคุณลูกค้า นะครับ4ไร่2งาน65ตารางวาตำบลวังหว้าอำเภอศรีประจันต์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายครับคุณลูกค้าประปานี่ก็ขอจากในส่วนของตรงนี้ได้เลยพร้อมไฟฟ้านะครับเนี่ยบรรยากาศสวยงามไหมล่ะนะครับตรงนี้อยู่ใกล้ตรงไหนบ้างนะครับตำบลวังหว้าเนี่ยมันอยู่เขตของศรีประจันเนาะคุณลูกค้าทางเข้ามาก็สะดวกสบายครับ สบายใจได้เลยเนาะ เนี่ย ตรงนี้อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่กับร้านอาหารนะครับแนวคาเฟ่หวานเสน่ห์นั่นเองนะครับหวานเสน่ห์ใช่ไหม <laughs> พี่ต้นก็เรียกชื่อเขาผิดเนาะใช่ไหมนะครับ ก็อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายเลยนะครับมีเพื่อนบ้านมากมายนะครับแปลงที่ดินจะอยู่ด้านบริเวณนี้เลยจ้ะคุณลูกค้าเนาะ เป็นแปลงสี่เหลี่ยมเลยนะครับสวยงามครับเหมาะสำหรับปลูกบ้านนะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบชายทุ่งพี่ต้นขอแนะนำเลยแปลงนี้สะดวกสบายจริงนะครับมีเพื่อนบ้านมากมายเลยนะครับราคาพิเศษสุดเจ้าของโดยตรงด้วยนะครับ ราคาไร่ละ 350,000 บาทถ้วนนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ต้นชวนชิมนะฮะ092-780-2495 แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับคุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับราคาขายจากเจ้าของโดยตรงสามารถมาพูดคุยกันได้นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับ แปลงที่ดินแปลงเล็กนะครับแล้วเดินทางสะดวกสบายเดินทางจากกรุงเทพมาก็เส้น340สุพรรณบุรีบ้านเราก็มา5แยกบ้านกลางก็มาทางเส้นนี้ได้คือได้เลยนะครับเส้นวังหว้านะครับ เนี่ยสวยไหมล่ะ เนาะสวยมากๆเลยนะครับยังไงพี่ต้นฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับราคาพิเศษสุดจากเจ้าของโดยตรงนะครับ 092-780-2495 ติดต่อได้ที่เบอร์ของพี่ต้นชวนชิมสวัสดีครับ